ของทุกๆบ้านนะคะ ก็
เอามองจุก
พร้อมแล้วที่จะให้บริการนะครับ ก็จะมีซุ้มในส่วนของส้มตำพี่น้อง
เอามอง
ส้มตำไก่ทอดนะคะซุปเปอร์หมี่
เอามองง่าไม่ถุงหอยถุงเงินถุงคำนี่เนาะ
ไข่เขียว ของเฮียโอนะคะพี่น้องจ๋าจากแม่นา
เอามองนี่ละ
ออสเตรเลียแล้วก็
เอามองนี่ละมองซุ้มมองเย็น
พี่เล็กแกนโชนะคะที่
มองรวยไปนาบ่ทุกคนยากบ่
support ในส่วนของร้านบะหมี่นะคะ
ยาก
แล้วก็แม่กอนะคะแม่ฮักอเมริกาฝั่งทางนี้ก็จะมีแม่นกโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้ำกันนิกาพี่นิชาโตจีนจาก กรุงเทพประกันชีวิตนะคะตอนนี้จะเป็นอาหารที่เป็น ส้มตำ นะคะไก่ทอดแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะและซึ่งจะมีสังเกตเห็นข้างๆก็จะมีน้องซีแกรมนะคะ น้องซีแกรมนำเชฟนะคะเชฟกระทะทองนะคะตอนนี้ผัดโชว์ไปเลยนะคะซึ่งมาผัด ให้ แขกท่านผู้มีเกียรติได้รับประทานถึงที่เลยร้อนๆนะคะแล้วก็ตอนนี้ น้องซีแกรมก็กำลังแจกในส่วนของ food support ที่นำมาจากบ้านฮักของน้องนะคะจะบอกว่าอันนี้เป็นในส่วนของ ท่านผู้มีเกียรติที่มา ร่วมสนับสนุนนะคะก็จะมีน้ำส้มนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ
ไหลมาเทมาเป็นหมื่นหมื่นล้าน
ลอดช่องนะคะ
ผู้ใดมีเงินเหรียญออกมา
เอาเงินเหรียญมาโยนมาบานลง
หนุ่มมีไหม
ที่คอยให้บริการเพราะฉะนั้นแล้วเครื่องดื่มต่างๆนะคะสามารถหยิบจับได้วันนี้ต้องขอบคุณแม่ฮักอเมริกาแม่กรนะคะสนับสนุนน้ำดื่ม50แพ็คให้กับแขกท่านผู้มีเกียรตินะคะ ฝั่งทาง food support นะคะก็จะมีบ้านฮักแม่สมไปยังท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะผ่านไลฟ์สดตอนนี้นะคะ ซึ่งขอประชาสัมพันธ์ว่าในช่วงเย็นนะคะเราจะมีคอนเสิร์ต โตเกียวมิวสิกเต็มรูปแบบ 5 ชั่วโมงนะคะซึ่งทำการแสดงตั้งแต่ 1 ทุ่มเป็นต้นไป นะคะวันนี้ทางโตเกียวมิวสิกเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านพ่อเมืองขอนแก่นนะคะจะมาเป็นประธานเปิดงานในค่ำคืนนี้นะคะถือว่าเป็น จะบอกว่าตอนนี้ในส่วนของกิจกรรมนะคะฝั่งเสาเอกยกเสาเอกเสาโทนะคะก็ตอนนี้นะคะก็กำลัง ยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเอาฤกษ์เอาชัยเป็นสิริมงคล ให้กับผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะวันนี้ต้องขอบคุณแม่หน่องด้วยนะคะแล้วก็ทีมงาน
ไหลมาเทมา ล้นเหลือกินเหลือใส่เป็นแสนแสนล้านหมื่นล้าน
วันนี้นะคะ
ตรวจใส่เลยนี่ เอาให้แม่ผู้ใหญ่อัน
กากมันเจียวและก็แคบหมู
แม่ผู้ใหญ่โปรยให้หน่อย
นะคะ เรามีการแสดงพรุ่งนี้ที่
เอามองอยู่ซุ่มกินเย็นคอกกับบ่มาเขียนเวียนกับบ่มาใกล้นี่เนาะ
ปราจีนบุรี นะคะ ตอนนี้ก็ ทุกคนก็สามารถที่จะ
เอามองนี่ละเอามองนี่ละ
ไปรับประทานอาหารนะคะ
มองรับมองรวยมองบ่อึดบ่อยาก
แล้วก็ฝั่งทาง รถฟู้ดทรัคนะคะ
มองซุ่มมองเย็น
ก็จะมีเต็นท์รับรองที่มีโต๊ะ
มีแต่ได้กับได้
เป็นเศรษฐีมีเงินค้ำเก่ากระบุงเป็นน้ำบุญของเจ้าวาสนาน้ำทรงเจ้าตุงหลงบุญน้ำทรงเจ้าแต่นอเจ้าต้องลองต้องคำอลำตา
เก้าอี้ นะคะซึ่งท่านสามารถที่จะ ไปนั่งรับประทาน อาหารขนม ได้ แล้วก็
บุญภายลายจังพ่อบุญหน่อยว่าเห็นเด้อมองนี่เด้อ
มีถุงดำนะคะทานเสร็จแล้ว รักษาความสะอาด
มองรับมองรวย
มองรวยมองพันล้านหมื่นล้านละมองเนี่ย
ช่วยกันนะคะถึง
หมื่นหมื่นล้านบ่อึดบ่อยาก
เสร็จแล้ว
แสนล้านพุนละ
นะคะและบรรยากาศจากทีมงานของบ่าวภูไทย
รวยรวยมือล้านแสนล้านเด้อ
นะคะ วันนี้ก็มา standby ทั้งภาคเช้าและก็ภาคเย็นนะคะนำทีมงานมาครบทีมนะคะสำหรับที่งานโตเกียวมิวสิกด้วยดีเสมอมาขอบคุณผลิตภัณฑ์บำรุงผิวดานิกแอมพูขอบคุณบอสเฟมบอสบุ๋มนะคะ ขอบคุณในส่วนของเครื่องดื่มสมุนไพรตาแลงกานะคะขอบคุณบอสโอ
ลำลำรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยไหลมาเทมา
นะคะที่สนับสนุนทีมงานโตเกียวมิวสิกด้วยดีเสมอมานะคะขอบคุณบริษัท
เป็นหมื่นล้านแสนล้านอยู่เย็นเป็นสุขมั่งคั่งร่ำรวยบ่อึดบ่อยาก
โมลิเทคแมชชีเนอรี่ประเทศไทยจำกัดผลิตภัณฑ์จัดจำหน่ายเครื่องจักรนำเข้าจากประเทศจีนนะคะขอบคุณยาสีฟันฟินเดนยิ้มสวยมั่นใจใช้ฟินเดนนะคะขอบคุณในส่วนของเครื่องดื่มบำรุงร่างกายรังนกเบลและเบลพัทคอลลาเจน
มีแต่ความอุดมสมบูรณ์เหลือกินเหลือใช้ เอาเด้ อมื้อนี้
นี่คือท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยดีเสมอมาค่ะ
มั่งคั่งร่ำรวยเหลือกินเหลือใช้ เงินทองไหลมาเทมาเป็นแสนล้านหมื่นล้าน
สวัสดีบอสโน้ตนะคะ
ใช่บ่เบิดบ่อึดบ่อยากนะ